กลับมาอย่างปลอดภัย ครับอะไรนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นข้างใน น่ารัก ไป เฮ้ยมนุษย์ ว่าตาก็ใส่แว่น น่ารัก
เป็นโมเมนต์สุดละมุนระหว่างพี่วาตะกับหมวยเล็กอัญญานะคะ น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ คลิปนี้แอดมีโมเมนต์สุดน่ารักของเด็กๆมาฝากนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งวันนี้เด็กๆนะคะก็ไปช่วยกันขายขนมค่ะ ขายขนมเลอเดสตินนะคะ อยากบอกว่าเจเจ ไอวาและหมวยเล็กอัญญาก็คือน่ารักสุดๆนะคะ เสิร์ฟเก่งมากๆ ไม่ว่าอากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ เด็กๆก็เสิร์ฟเต็มที่ค่ะ
ไม่จับบ๊ายบาย นี่ไงเดี๋ยวไปทางนู้นไงไปหามามีไง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายค่ะ บ๊ายบายไม่จับบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่ไงเดี๋ยวไปทางนู้นไงไปหามามีไง
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ พี่อัยวาคนสวยก็เสิร์ฟเต็มที่จริงๆเลยล่ะค่ะหมวยเล็กของเราก็ไม่ต้องห่วงนะคะ enjoy eating สุดๆเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจในการขายของค่ะ แม่ถิดนะคะก็ซื้อของเหมือนเดิมแล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเรียกว่าน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
ไปแล้ว โอ้น่าจะดึกเลยนะ